อ๊ะอายสกุณาพร สาวคนนี้สวยใหม่ไฉไลกว่าเดิม ล่าสุดพี่น้องคะไปจัดฟันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรทำเอาแฟนคลับหลายคนนะคะ ต่างโอ้โห มีความสุขใจฟูที่ว่าเออ หน้าตาสวยอยู่แล้วนะคะ ยิ่งจัดฟันยิ่งสวยไปอีก ยิ่งสร้างความมั่นใจ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก จนทางล่าสุดค่ะทางพ่อจ๋าเนาะบอสนกพงศกรแสนปากดีค่ะ ได้มีการพาอีหล่านะคะ ได้มีการไปคลินิกเนาะไปจัดฟันใหม่ แล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะเห็นคลิปกันแล้วใช่หรือไม่คะกับคลิปโมเมนต์ที่ได้ใส่หัวอ้อมแขวแล้วพี่น้องคะกับอ๊ะอายสกุณาพร เดี๋ยวทุกคนไปรับชมคลิปนี้กันก่อนค่ะ ก่อนอื่นนี้นะคะ ขออนุญาตคลิปค่ะจากทางบอสนกพงศกรแสนปากดีค่ะ ที่ได้มีการอัพลงนะคะ ผ่านเพจ Facebook นกพงศกรนั่นเองค่ะ ใครนะคะอยากไปดูเองเนาะก็สามารถไปดูได้นะคะ ที่ทางเพจนกพงศกรนั่นเองค่ะ เป็นข้อความที่ทางบอสนะคะ บอกว่าเพิ่นได้ฮั้วแข้วไหมว่าสันพี่น้องค่ะพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ผู้สาวจัดฟัน <laughs> เอาคือตอนละเสือจังได้กระงำเขา เหลืออุดฟันอีกห้าซี่ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ตึงไหม รู้สึกตึงๆไหม
ตอนนี้มันยังไม่อะไร แต่พรุ่งนี้
ก็สิไปแอบอันถ่ายรูป TikTok ได้ไหมเดี๋ยว <laughs> เพิ่นย่างออกมามันยิ้มแกงแยงแกงแยงมา
มึงอยากให้มันสิติ
เพิ่นเลือกสียางแล้ว สีอะไรก็ลูกสียางมั้งลูก
ฟ้าค่ะ
อันนี้ก็สิคองงากก็สิรักครับ อันนี้ก็สิบาดก่อนอื่นเลย ตายตายตายขี้ไข่หลอนไปนี่จัดฟัน
อยาก
ขี้ไข่ว่าตันหลอนอยู่จัดฟันแล้วพ่อก็มาขูดหินปูนครับ เจ็บมาคักเลย 7 ปีเราไม่ได้ขูดหินปูน โอเคครับรอติดตามตอนต่อไปถ้าเบิ่งคนที่จมปวดเขียว
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับเรื่องราวที่น่ารักอย่างมาก เรียกได้ว่าเด็กคนนี้เนาะแฟนคลับก็ไม่ว่าจะทำอะไรแฟนคลับให้การตอบรับให้การ support ให้การชื่นชอบอยู่เสมอสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วทีนี้ค่ะแฟนคลับเมื่อได้เห็นคลิปคลิปนี้เนาะก็ต่างโอ้โห เนี่ย คือสิยิ้มซุมื้อเนาะอีหล่าเนาะ อ๊ะอายสกุณาพร จั่งซี้พี่น้องคะ แฟนคลับแซวเนาะ จนทางล่าสุดนี้ค่ะ ทางคุณพ่อเหมือนกัน สำหรับพ่อนัทนะคะ พ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพร ก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันสำหรับเมื่อได้เห็นลูกสาวเนาะ ได้มีการจัดฟันนะคะ ทางพ่อนัทค่ะบอกว่า โอ้ย สาวฟันเหล็ก พร้อมกับหัวใจนะคะ แล้วก็ทางสาวออยแฟนเพจค่ะบอกว่า คือบ่เอามาให้ป้า จั่งสิบ่ได้เสียเงิน คือบ่เอาของป้า เดี๋ยวป้าสิเฮ็ดให้ จั่งสิบ่ได้เสียเงิน ประมาณนี้ค่ะ พี่ลุงโต้งนะคะบอกว่า บื้ย ห้ามปวดจ่มปวดแข้วเด้อ กินข้าวต้มแน่ๆล่ะหลานสาว ประมาณนี้ค่ะ ลูกพ่อจ๋าดีใจด้วยนะคะ สวยมาเลยเชียวหลานสาว จริงพี่น้องคะ อันนี้คือฟันยังไม่เข้านะคะ ยังแบบเรายังรู้ว่า เออเนี่ยยังสวยแล้วเนาะ ออร่ามันมาแล้วเนาะ เออ ประมาณนี้ในการยิ้มนะคะ เนี่ย พัชราเพชรล้ำ เพิ่นบอกว่าอีหล่าได้หัวแข้วใหม่แล้ว สวยน่ารักมากจ้ะหลานสาว โอ้โห แฟนคลับคอมเมนต์ยาว แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะบอกว่าพ่อจ๋ารักและใจดีกับอีหล่าเสมอ หนูตั้งใจเรียน พัฒนาอย่างต่อเนื่องในงานที่หนูรัก พาพ่อจ๋าและครอบครัวเสียงหกเฮงๆ ปังๆ ทั่วโลกเลยนะคะ ฟันก็ดัดแล้ว เหลือทำจมูกอีกอย่างก็คือ เตรียมเลยค่ะ พร้อมสวยเลิศจบที่อ๊ะอายสกุณาพร พู้นนะพี่น้องเอ้ย แฟนคลับแต่ละคนค่ะ คอมเมนต์กันอย่างหนาแน่นเลยพู้นน่ะ ยิ้มแป้นเลย อีหล่าได้เฮ็ดแข้ว จริงพี่น้องคะ เนี่ยเด็กเนี่ยอย่างเงี้ย วัย ม.1 ป.6 ม.2 เนี่ย เพื่อได้ทำอะไรแบบ ก็จะแบบว่า เพิ่มเนาะ เพิ่มความมั่นใจในการยิ้ม แล้วก็ทุกๆอย่าง คือจั่งแอดมินพี่น้องคะ แอดมินก็เพิ่งเฮ็ดเนาะ เฮ็ดหว่างประถมนั่นแหละ ส่ำน้องนี่แหละ ปาน ป.6 ม.1 เนี่ย ส่ำน้องนี่แหละเฮ็ดเนาะ ก็รู้สึกว่า เออเนาะ เราทำแล้วก็เรารู้สึกว่าเจ้าของแบบว่าในการยิ้ม ในการพูดคุยกับคนอื่น ก็ทำให้เราเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องมาเกร็ง ไม่ต้องมาอาย ไม่ต้องมาเขินในการที่ฟันเราอาจจะแบบว่า เออ อาจจะห่าง อาจจะเหยิน อาจจะโยก อาจจะซ้อนบ้าง แต่ก็นั่นแหละพี่น้องคะ เนี่ย พ่อจ๋าเนาะ บอสนกพงศกรแสนปากดี ก็พ่อที่เรียกได้ว่าใครๆก็ต่างที่ต้องอิจฉามากๆเลย สำหรับอ๊ะอายสกุณาพรที่มีทางพ่อจ๋าเนาะ ที่คอยซัพพอร์ต ที่คอยน่ารักขนาดนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้ค่ะ คือตัวของน้อง ที่น้องที่จะคอยผลักดันตัวเอง คอยหาพรสวรรค์ พรแสวงของเจ้าของนะคะ ในการร้องการรำ เพื่อที่จะมาให้แฟนคลับทุกคนได้เห็นศักยภาพของเด็กคนนี้ว่า เออ หนูอายุแค่นี้หนูก็สามารถทำได้นะ สามารถที่จะร้องเพลงนี้ สามารถที่จะทำโชว์ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะ ประมาณนี้ แล้วแฟนคลับหลากหลายคนคือแบบ โอ้ เนี่ย ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวมาพี่น้องคะ แฟนคลับน้องอ๊ะอายสกุณาพร เป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ซาเฮ็ดข่าวมาเนาะ เมื่อได้อ่านคอมเมนต์ ได้ดูนั่นดูนี่ ถ้าแฟนคลับดีศิลปินก็ดี ถ้าศิลปินดีแฟนคลับก็ดี แล้วสองอย่างนี้มันต้องควบคู่กันพี่น้องคะ ถ้าสมมุติว่าโอ้โห คุณเสียงดีเสียงไพเราะ แต่แฟนคลับไม่มีแฟนคลับไม่ดี คุณก็ไม่ปังไม่ดังพี่น้องคะ เนี่ย อันนี้คือเป็นปัจจัยหลักอย่างมากเลยเนาะ ตั้งแต่ที่เราได้เห็นมา พี่น้องเบิ่งติล่ะ แต่ละรูปแต่ละช็อตแต่ละคลิป แล้วช่วงนี้อายอายสุนพรนะคะ อัปโหลดคลิป อัปโหลดรูป ให้เราหายคิดถึงกันทุกวัน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ กลุ่มน้องอ๊ะอายตากลม พ่อจ๋าหน้ามน แฟนคลับหลากหลายท่านนะคะ ก็ต่างแชร์ไปเนาะว่า เออ วันนี้น้องไปทำอันนี้มานะ วันนี้น้องเป็นอย่างนี้ เออ พี่น้องก็นี่แหละเนาะ ติดตามค่ะ ติดตามตอนต่อไปสำหรับเด็กคนนี้ รับรองว่าคุณนั้นจะไม่ผิดหวังแน่นอน ในการสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้ม สร้างทุกๆอย่างนั่นเองค่ะ โอ้ย แฟนคลับแชร์พี่น้องค่ะ ตอนนี้คนดูก็เยอะนะ แล้วแฟนคลับบางคนแชร์ไปต่างๆนานา บ้านฮักอ๊ะอาย บ้านฮักมาดามอ๊ะอาย ลูกสาวพ่อนกพ่อจ๋า หมอลำเสียงวิหค FC อย่างเงี้ย ต่างๆ นานามากมาย ก็อย่าลืมนะคะ ไปรับชมกันเนาะทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างน้อง เป็นคุณย่านะคะ คุณย่า คุณพ่อ แล้วก็ทางศิลปินทุกคนเนาะที่อยู่ใกล้รอบชิดน้อง ถ่ายคลิปน้อง ทุกคนก็อย่าลืมไปซัพพอร์ตกันนะคะ สำหรับทุกเรื่องราว แล้วก็สำหรับบ้านหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ที่ตอนนี้ก็ปิดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราบรื่นทุกอย่างค่ะ รอดูฤดูกาลปีหน้าค่ะ ฤดูกาลที่หน้าเนาะ ฤดูกาลหน้าเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรกับวงเสียงวิหค นกพงศกร รับรองว่าไม่แพ้กันค่ะ กับฤดูกาลนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ